สวัสดีครับ มิตรรักแฟนบอลนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ พฤษภาคมก็ เป็นนัดสุดท้ายของหลายๆทีมเนาะนะครับ วันนี้เราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกดีกว่านะครับ ก็ศึกพรีเมียร์ลีกก็ เดินทางมานานเนาะก็ วันนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายของหลายๆทีมนะครับ ว่าจะ บทสรุปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ มีหลายคู่นะครับที่ ต้องการใช้นัดถึงสองนัดเนี่ย เพื่อเป็นข้อสรุปของทิศทางสโมสรในฤดูกาลหน้านะครับ ว่าจะอยู่รอดหรือว่าจะตกชั้นเนาะ ไปกันคู่แรกกันเลยกันนะครับ วันนี้ไปเร็วๆนะ ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกวันนี้มีสามคู่นะครับ ที่ คู่แรกนะครับ ระหว่าง เอเวอร์ตันนะครับ จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนะ คู่นี้นะครับ คริสตัลพาเลซทีมเยือนน่ะรอดชั้นไปละนะครับ ไม่มีลุ้นละ เหลือแต่เอเวอร์ตันนี่แหละครับ เอเวอร์ตันตอนนี้แข่ง สามสิบหก นัด มีอยู่ สามสิบหก คะแนนนะครับ ห่างจากเบิร์นลีย์เนี่ยอยู่ สามสิบสี่ แต้มก็คือห่างกันสองแต้มนะครับ แข่งเท่ากันเลยนะครับ แข่งเท่ากันเลยนะครับ เอเวอร์ตันไม่ต้องไปมองทีมอื่นเลย ขอแค่ตัวเองชนะสองนัด นะครับ ชนะทั้งสองนัดก็จะ รอดตกชั้นแน่นอนนะ นัดแล้วโอ้โห แย่มากเอเวอร์ตันแพ้คาบ้าน สองสาม นำก่อนนะแท้ เอเวอร์ตันชุดนี้มีปัญหาคือการควบคุมอารมณ์นะครับ แล้วก็การเข้าปะทะเนี่ยจะโดนใบแดงทุกนัดเลยนะครับ เฮียยังมองนะว่าวันนี้ ให้เอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันวันนี้ต่อปอนะครับ ในบ้านด้วย บอกเลยเอเวอร์ตันใส่สุดสุดลิ่มแน่นอนนะครับ ทางสโมสรน่าจะมีอัดฉีดแล้วล่ะ ทางแฟรงค์แลมพาร์ดน่าจะต้องมีอัดฉีดกับลูกทีมบ้างล่ะ คือ อย่างน้อยคือเสมอนี่ก็ไม่ใช่แต้มที่ดีนะ หนึ่งแต้มเนี่ยต้องสามแต้มไปก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ เอเวอร์ตันที่เขาเรียกว่าไงดี เขาเรียกว่าไงดี หลังพิงฝาแล้วเจอกับคริสตัลพาเลซที่เล่นแบบชิวๆอ่ะ วันนี้เฮียเองมองว่าเลย เอเวอร์ตันเจ้าบ้านต้องชนะเท่านั้นนะครับ คู่นี้ให้อยู่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะ ไปคู่ที่สองนะครับ ระหว่างเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับเลสเตอร์นะ คู่นี้ ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เชลซีก็ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ได้อันดับสามนะครับ ก็เสมออันนี้ก็ได้อันดับสาม ก็ยังคือยังไงก็อันดับสามกับสี่ก็ต้องเล่นเพย์ออฟอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลสเตอร์ก็ลอยลำแล้วนะครับ ไม่ได้ไปยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์แล้วนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะเป็นการทดลองหรือว่าให้ดาวรุ่งลงมากกว่านะ วันนี้เชลซีต่อในบ้านลูกควบนะครับ ก็ต้องมองว่าเฮียมองว่าเชลซีอ่ะน่าจะส่งดาวรุ่งนะครับ แล้วก็เลสเตอร์ก็น่าจะประมาณว่า rotation เนาะให้คนอื่นที่ผู้ตัวสำรองได้ลงบ้างนะครับนัดนี้ก็ น่าจะแบ่งแต้มกันไปนะครับคู่นี้ไม่มีเพราะว่าทั้งคู่ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องลุ้นอันดับ ไม่ต้องลุ้นดาวซัลโว ไม่ต้องลุ้นนั่นแล้วนะครับ วันนี้ก็ ให้อยู่ทีมเยือนนะครับเลสเตอร์เนาะเลสเตอร์ไม่แพ้ออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่นอนนะครับ มาคู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับระหว่างแอสตันวิลล่านะครับจะเปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์เนาะคู่นี้บอกเลยว่าแอสตันลอยลำนะครับแอสตันลอยลำแล้ว ไม่รู้นะความคิดเฮียคือเจอราร์ดน่าจะน่าจะเก็บตัวนะครับแล้วไปอัดกับแมนซิตี้นัดสุดท้าย เป็นความคิดเฮียนะ ชัวร์เลยเพราะว่า ใครคุมอ่ะใครคุมแอสตันเจอราร์ดเด็กลิเวอร์พูลใช่ไหม เฮียคิดว่าแอสตันเนี่ยต้องเก็บตัวไปอัดกับแมนซิแน่นอน อ่าคืออย่างน้อย กูไม่ได้เป็นแชมป์ตอนเป็นเป็นผู้เล่นอ่ะอย่างน้อยกูก็ต้องดันทีมรักกูเป็นแชมป์เจอราร์ดน่าจะคิดประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็แต่เบอร์ลี่เนี่ยบอกเลยเบอร์ลี่ต้องการแต้มตอนนี้เบอร์ลี่อยู่โซนตกชั้นนะครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับห่างจากลีกอันดับสิบเจ็ดอยู่หนึ่งแต้มนะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วย ถ้านัดนี้เบอร์ลี่ฟลุกชนะเนี่ยขึ้นอันดับสิบเจ็ดเลยนะแข่งเท่ากับลีดด้วยแต่ถ้าเสมอเนี่ย เสมอเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับคู่นี้เบอร์ลี่วิ่งหัวฟัดหัวลุยแน่นอนนะครับ แอสตันวิลล่าต่อลูกควบ นะครับแต่ก็ไม่ยังไม่แน่นะเพราะว่าแอสตันวิลล่าก็เป็นทีมที่แบบไม่เคยปล่อยใครด้วยนะครับชอบชอบเล่นแบบจริงจัง นะก็เฮียก็ยังมองว่าแต่วันนี้เฮียก็ยังมองว่าเบอร์ลี่อ่ะ นะเฮียว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้นะครับอย่างน้อยก็หนึ่งแต้มเนี่ยสำคัญมากสำหรับเบอร์ลี่นะตอนนี้นะ เฮียให้อยู่ทีมเยือนอยู่เบอร์ลี่นะครับ ก็วันนี้มีคู่นึงฝากนะครับเป็นอ่า บุนเดสลีกานะครับเป็นโซนเพย์ออฟตกชั้นนะ ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับจะพบกับฮัมบวร์กฮัมบวร์กนี่เป็น เป็นทีมของอ่าบุนเดสทูนะนะครับบุนเดสทูแต่ว่าถ้าชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยก็ขึ้นชั้นนะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินถ้าแพ้ตกชั้นนะครับเนี่ยบอกเลย เป็นเล่นไปนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยฟอร์มไม่ดีเนาะ อันนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอ่าทีมจากบุนเดสลีกานะก็ต่อต่อปอนะครับ ฮัมบูร์กจากลีกทูเนี่ย ไปเยือน ก็ฟอร์มดูใกล้เคียงนะครับชนะออกได้สามหน้าชนะแพ้เสมอมันมันใกล้เคียงกันมากเลย อีกทีมก็ห่วยจากบุนเดสอีกทีมก็เก่งจากลีกทู นะครับ ถ้าให้เลือกเชียร์นะเฮียเชียร์สิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับ ต้องบอกเลยว่าลีกรองเนี่ยมันมันเหมือนแบบ ไอ้พวกจากบุนเดสลงไปมันเหมือนคนหมดใจอะแต่คนที่จะขึ้นมามันได้ใจอยากจะขึ้นเนี่ยไอ้คนอยากขึ้นก็อยากขึ้นไอ้คนอยากลงโกไม่ไหวละอะไรเงี้ยนะครับให้อยู่ทีมเยือนนะครับฮัมบูร์กดีกว่านะไม่แพ้แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับก็ ยังไงก็ขอฝากเพจ เอ ไว้ด้วยนะแล้วก็เราจะมีเรามีช่องนี้คือ เอ สกอร์สูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องของ YouTube อีกสองช่องให้รับชมนะก็คือ The Classic Football นะครับเป็นการเล่าเรื่องของ ตำนานทีมนะครับสโมสรนักเตะผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าเอเย่น แบบยุคคลาสสิกเลยนะครับของยุค แปดสิบ เก้าสิบ มาให้ฟังเนาะข้อมูลดีๆนะครับผมแล้วก็ ฝากเว็บไซต์พนันที่ดีสุดในประเทศไทยนะครับ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด จำไว้ให้ดีนะ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด ฝากเร็วถอนเร็วโอนเร็ว ยอดเสียค่าค่ามีค่าคอมมิชชั่นให้ตลอดนะนะครับผมแล้วก็เรามีกิจกรรมลุ้นศึกบัตรแดงเดือดด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะ โอเคยังไงก็ขอให้คนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สามสี่ คู่นี้จัดสเต็ปได้เลยนะแต่ว่าบอลเต็งก็สวยหรูเหมือนกันนะครับผมไปพบกับ เอ เอ วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผมครับผม